ลองนึกภาพตามนะคะ เด็กหนุ่มอายุแค่ 14 ที่ต้องหนีตายออกจากบ้านเกิดตัวเอง
ครับ
เพราะว่าดันไปมีเรื่องกับลูกเจ้าเมือง อะไรจะผลักดันให้การหนีครั้งนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานทหารเอกคู่พระไทยพระเจ้าตากสินได้ วันนี้เราจะมาคุยกันลึกๆเลยค่ะ ถึงเส้นทางชีวิตช่วงวัยหนุ่มของพระยาพิชัยดาบหัก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อนายทองดีฟันขาว
ใช่ครับ แล้วข้อมูลที่เรามีนี่มัน น่าตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะมันไม่ใช่แค่บันทึกประวัติศาสตร์แห้งๆ แต่มันเหมือนนิยายผจญภัยเลยครับ ที่บอกเราว่าการตัดสินใจแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเปลี่ยนแรกเลยนะคะ ปีพศ 2298 ที่วัดมหาธาตุตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ๆ ตามบันทึกเล่าว่าตอนนั้นเด็กชายจ้อยอายุแค่ 14 ครับ ไปดูละคร
ค่ะ
แล้วก็ไปเห็นพวกลูกเจ้าเมืองพิชัยกำลังรังแกคนอื่นอยู่ ก็เลยเข้าไปช่วย จนเกิดการชกต่อยกัน
อ๋อ
ซึ่งแน่นอนว่าการไปมีเรื่องกับลูกผู้มีอิทธิพลสมัยนั้นนี่ เรื่องใหญ่เลยนะครับ โทษอาจจะถึงชีวิตได้เลย
แล้วเขาก็เลยต้องหนี แต่มันไม่ใช่แค่การหนีธรรมดาใช่ไหมคะ เขาเปลี่ยนชื่อเป็นทองดี แล้วก็มุ่งหน้าขึ้นเหนือไปเลย
ใช่ครับ
การตัดสินใจแบบนี้มันดูโตเกินเด็กอายุ 14 ไปมากเลยนะคะ
นั่นคือประเด็นที่น่าสนใจมากครับ มันแสดงให้เห็นถึงไหวพริบเลยนะ คือการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันคือการตัดขาดจากอดีตไปเลย ทำให้ไม่มีใครตามรอยได้
อืม จริงด้วยค่ะ
แล้วการเลือกที่จะเดินทางขึ้นเหนือ แทนที่จะแบบหลบๆซ่อนๆอยู่แถวบ้านเกิด มันคือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
โอกาสเหรอคะ
ครับ เขาไม่ได้มองว่านี่คือการหนีเอาตัวรอดนะ แต่มองว่ามันคือการออกเดินทาง เพื่อไปหาความรู้ไปสร้างตัวตนใหม่
เหมือนกับว่าเปลี่ยนการหนีให้กลายเป็นการผจญภัยเพื่อฝึกฝนตัวเองเลย และเส้นทางการฝึกของเขานี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ไม่ธรรมดาเลยครับ ไปเรียนมวยกับครูเที่ยงที่บ้านแก่ง แล้วก็ไปต่อกับครูเมฆที่ท่าเสาอีก
ใช่ครับ ซึ่งแต่ละที่ก็คือสำนักมวยดัง ๆ ทั้งนั้นเลยนะ และยังไม่หยุดแค่นั้นด้วย
ยังมีอีกเหรอครับ ครับ เขายังเดินทางไปถึงสวรรค์โลก เพื่อไปเรียนฟันดาบกับครูดาบโดยเฉพาะเลย
โห ทั้งมวยทั้งหลาบ
การที่เขาเลือกเรียนถึงสองอย่างนี้ มันสะท้อนว่าเขามีเป้าหมายชัดเจนมาก คือจะเป็นนักสู้ที่ครบเครื่องเก่งรอบด้าน ซึ่ง มันเป็นคุณสมบัติสำคัญของทหารฝีมือดีในยุคนั้นเลยครับ
มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากในบันทึกค่ะ เขาบอกว่าไม่ว่านายทองดีจะไปที่ไหน เขาก็เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านเสมอ เรื่องนี้มันสำคัญยังไงคะ นอกเหนือจากฝีมือแล้ว
โอ้โหสำคัญมากเลยครับ มันแสดงว่าเขาไม่ได้มีดีแค่ฝีมือนะ แต่มีแบบว่ามีเสน่ห์ของความเป็นผู้นำอยู่ในตัว
หืม
การเป็นที่รักของคนทั่วไปแปลว่า เขามีมนุษยสัมพันธ์ดี รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งหาได้ยากนะในคนเก่งๆ
ค่ะ
มันเป็นคุณสมบัติที่ทำให้คนอยากจะช่วย อยากจะติดตาม ซึ่งเราจะเห็นเลยว่ามันส่งผลต่อชีวิตเขามากๆในเวลาต่อมา
แล้วจุดเปลี่ยนครั้งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตก็มาถึง
ใช่ครับ
7 ปีผ่านไปจากเด็กหนุ่มที่หนีคดีกลายเป็นนักสู้เต็มตัว แล้วโอกาสสำคัญก็มาถึงที่เมืองตากใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับปีพศ 2305 ตอนนั้นนายทองดีอายุ 21 ปีพอดี เขาเดินทางมาถึงเมืองตาก ซึ่งตอนนั้นปกครองโดยพญาตาก แล้วจังหวะมันพอดีมากครับ มีงานถือน้ำพิพัฒน์สัตยา
ก็เลยมีการจัดงานฉลองมีชกมวย
ใช่เลยครับ นี่คือเวทีที่นายทองดีรอคอยมาตลอด
แล้วเขาก็สร้างชื่อกระฉ่อนเลยด้วยการล้มครูมวยเจ้าถิ่นชื่อดังต่อหน้าพระยาตาก
ใช่ครับ ล้มแบบราบคาบเลย
การชกมวยแค่ครั้งเดียวมันเปลี่ยนชีวิตคนได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันเป็นมากกว่าการชกมวยครับ คือต้องเข้าใจบริบทว่า พระยาตากในตอนนั้นท่านกำลังสร้างอำนาจ รวบรวมคนมีฝีมืออยู่
อ๋อค่ะ
การที่จู่ๆมีนักมวยหนุ่มจากไหนไม่รู้ มาล้มแชมป์ของเมืองได้ต่อหน้าคนทั้งเมือง มันคือการแสดงศักยภาพที่โดดเด่นมาก
แบบว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองครั้งใหญ่
ใช่ครับ มันคือการออดิชั่นที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในเวลาที่ใช่และกับคนที่ใช่ พระยาตากทอดพระเนตรเห็นแววความเก่ง ความเด็ดเดี่ยว ก็เลยชวนให้เข้ารับราชการเป็นทหารองครักษ์ทันทีเลย
เหลือเชื่อจริง ๆ นะคะ จากเด็กที่ต้องหนีออกจากบ้านเมื่อ 7 ปีก่อน กลายมาเป็นนักสู้ผู้เลื่องชื่อ แล้วสุดท้ายก็ได้เป็นทหารคนสนิทของพระยาตาก
ครับผม
เส้นทาง 7 ปีนี้มันพลิกผันแล้วก็น่าตื่นเต้นมากจริง ๆ อะ
เรื่องราวนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเลยนะครับว่า โชคชะตาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดไว้ตายตัวเสมอไปนะ แต่มันเกิดจากการตัดสินใจเลือกทางเดินของตัวเองในช่วงเวลาสำคัญ ชัยชนะในการประลองมวยแค่ครั้งเดียว สามารถเปลี่ยนชีวิตคนพเนจรให้กลายเป็นทหารของแผ่นดินได้
อืม
นี่ก็เลยทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมานะครับว่า ในชีวิตของคนเราแต่ละคนจะมีการประลองครั้งไหนที่สำคัญที่สุด ซึ่งอาจจะเปลี่ยนอนาคตของเราไปตลอดกาลได้เหมือนกัน